ได้ยินเขาจะเข้าใจผิดว่ามึงจะพากันไปกิน
จอตัวนี้คมชัดทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ
จะให้ขั้นเทพมารับไปกินข้าวทำไม
แล้วเรามาดูวิธีกันดีกว่าว่า ดู YouTube ไปเปิดแมปไปทำยังไง
ไอ้น้องครับมึงอย่าพูดไปคิด ถ้าเป็นอินรุ่นนี่นะกูก็ไม่กินข้าวมึงจะไปกินอย่าง
นี่ครับ กดที่สี่เหลี่ยมแล้วก็ กดนี่ครับ YouTube ค้างแล้วก็ลากทางซ้าย
อื่น
สามารถแยกสองหน้าจอได้ครับ
แล้วมึงดูดูดูมึงดูพี่น้องครับเรียกคนมากินช่วยทั้งตำบลยังกินไม่หมดเลย
ดู YouTube ไปดูแมปไปพร้อมกันก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัว จอ เจ็ด นิ้วของ Alpha Acoustic นะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง ครับ รอม สิบหก Android เวอร์ชันเก้า มาดูฟังก์ชันตัวนี้กันเลยครับว่ามีอะไรมั่ง มี Google Map ครับ มี Google Chrome มี YouTube รองรับ control พวงมาลัย แล้วก็มี Play Store ครับ แล้วก็ตัวนี้มี อี คิว ด้วยครับ สิบ แบนด์ นี่ โอเค เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง มี เอ วี in เอ วี out ครับ มี ยู เอส บี ให้สองพอร์ต แล้วก็มีสายไฟ ขายึด กล่อง จี พี เอส ครับ ส่วนเสา Wi-Fi อยู่นี่ครับ เสียบอยู่ข้างหลังนี่เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ